สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกๆท่านนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วผมได้ลงภาพกิจกรรมการตกปลาในแบบแปลกๆขำๆมาให้น้าๆได้ชมแล้ว วันนี้เรามาต่อกันด้วย ep ที่สองกันเลยนะครับ กับภาพที่เหลืออยู่จะมีอะไรบ้างนั้นเชิญรับชมได้เลยครับโจเซฟรู้สึกดีใจมากที่เขาจับปลาแซลมอนตัวขนาดใหญ่ได้ แต่หารู้ไหมว่าข้างหลังนั้นมีหายนะกำลังจะมาเยือน
Oh no!
ปัจจุบันคุณลุงไมเคิลมีอายุถึง เจ็ดสิบห้า ปีแล้ว และมีสภาพร่างกายที่ไม่ค่อยจะเอื้ออำนวยนัก แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะหยุดยั้งสิ่งที่เขาโปรดปรานได้ นั่นก็คือการตกปลา
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เจ้าหนูวิลลี่รู้สึกดีใจมากที่เขาตกปลา sheepshead ได้ แต่เอ๊ะ ระหว่างฟันของเขากับปลา sheepshead ทำไมช่างเหมือนกันได้ขนาดนี้นะ มิสเตอร์หยางนอนกอดคันเบ็ดอันเป็นที่รักของเขาทุกคืน เขากล่าวว่าการนอนกอดคันเบ็ดนั้นดีกว่าการนอนกอดภรรยาของเขาเป็นไหนๆซะอีก คุณลุงแพทริกและคุณป้าแมรี่ทั้งสองรักกีฬาการตกปลาเป็นอย่างมาก ในเวลาว่างเขามักจะยกโซฟาขนาดใหญ่ขึ้นเรือ และออกไปหมายตกปลาที่เขาชื่นชอบอยู่เป็นประจำทุกวัน
Wow.
โจนาธานก็เช่นกัน เขารักการตกปลามาก แต่เขาไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อเรือลำใหญ่ๆเหมือนคนอื่น เขาใช้เงินเพียงไม่กี่เหรียญในการประกอบเรือตกปลาลำนี้ ดูจากสภาพแล้วก็โอเคอยู่นะครับและหลังจากที่โจนาธานได้ลองใช้เรือที่เขาประกอบเองในวันแรกแล้ว หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ไม่เคยเห็นหน้าเขาอีกเลย
Oh no!
เจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีเบื่อมากที่มีคนชอบแอบมาตกปลาในเขตอภัยทานของทางวัด ทางเจ้าอาวาสจึงได้ให้ลูกศิษย์ไปทำป้ายมาติดไว้ที่บริเวณที่คนชอบแอบมาตกปลา
Wow.
มิสเตอร์สตีฟรู้สึกหัวเสียเป็นอย่างมากหลังจากที่เขาซื้อรอก bait casting ตัวใหม่มาเขาตีออกไปจนสุดแขนแล้วมันก็ฟูอย่างที่เห็น เป็นน้าๆจะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ หลังจากที่มิสเตอร์สตีฟอดทนใช้รอก bait casting อยู่นาน เขาก็บอกกับตัวเองว่าฉันคงไม่เหมาะกับมัน หลังจากนั้นเขาก็เอารอก bait ตัวเก่งของเขานั้นมาใช้ประโยชน์อย่างอื่นแทน ถ้าหากว่าน้าๆท่านใดเบื่อการตกปลา ลองใช้วิธีหาปลาแบบชาวศรีลังกาคนนี้ดูก็ได้นะครับมิสเตอร์ไซบอนรู้สึกหัวเสียและหงุดหงิดและโมโหเป็นอย่างมากหลังจากที่เขาใช้เพื่อนรักของเขานั้นนำเรืออันเป็นที่รักของเขาลงน้ำ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนานะสำหรับภาพกิจกรรมการตกปลาในแบบแปลกๆขำๆที่ผมนำมาฝากในวันนี้ หวังว่าจะสร้างความสุขให้นานะไม่มากก็น้อยนะครับ เอาล่ะครับนานะขอบคุณมากๆนะครับที่เสียเวลารับชม ถ้าหากว่านานะชอบใจรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับและพบกันใหม่นะครับ ทางช่องกากี่นั้งจะลงคลิปดีๆให้นานาได้รับชมทุกวันศุกร์ขอบคุณครับ สวัสดีครับ